สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Google Home MiNI นะครับ ซึ่งผมลองมาใช้ สองสาม วันแล้วรู้สึกใช้งานดีมากเลยครับ แต่อันนี้วันนี้จะแนะนำเฉพาะ รีวิวการใช้งานเฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ มาลงลึกกันถ้ามีคนสนใจ ผมจะลงลึกเรื่องวิธี set up ให้นะครับ คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับ ตัวนี้ครับอยู่ในกล่อง Google Home MiNI นะครับ ตอนนี้ถ้าขาย ซื้อใน Lazada นี่ราคาพันหน่อยๆเองนะครับ หรือบางครั้งไม่ถึงพันด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเรามีส่วนลดอะไรก็สามารถจะถูกลงไปกว่านี้อีก นะครับ ก็จะให้สายเสียบมา แต่ตอนนี้ผมเป็นสายเสียบ ยู เอส บี นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเสียบ power bank นะครับ เสียบ power bank ก็ได้ เสียบกับหลักก็ได้ ปลั๊กหลักก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว Google Home MiNI มีสีดำ สีขาวแล้วก็สีแดงครับ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะมีขายแค่สีดำกับสีขาว นะครับ การใช้งานก็คือเราต้อง set up ร่วมกับ Google Home นะครับ แล้วก็เซตร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆ หลากหลายชนิดนะครับ ซึ่งก็มี support อยู่ การเซตตั้งค่านั้นก็จะเล่าถึงทีหลัง การที่ผมจะมาแสดงวิธีการใช้งานนะครับ ตัวเครื่องนี้สามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง อย่างเช่น นะครับ สอบถาม สอบเหมือนเป็น Google Conversation Google Assistant ตัวหนึ่งนะครับ ทดลองอย่างเช่น โอเค Google ตอนนี้เวลาอะไร
ขณะนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาที
นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงนิดนึง เราสามารถสอบถาม Google Assistant ธรรมดาได้นะครับ อย่างเช่น Hey Google สิบลบห้าเท่ากับเท่าไหร่
คำตอบคือห้า
Hey Google ตอนนี้อุณหภูมิที่จังหวัดพะเยาเป็นเท่าไหร่
ขณะนี้อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาในพะเยาค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยครับ เราสามารถจะสอบถามได้ อย่างเช่น Hey Google ตั้งปลุกพรุ่งนี้เวลาแปดโมงเช้าให้หน่อยได้ไหม
เรียบร้อย ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ของพรุ่งนี้เวลา
อ่า
แปดนาฬิกา
ครับ นอกจากนั้นเราสามารถที่จะสอบถามอะไรต่างๆนานาได้ อย่างเช่น นายกประเทศไทย Hey Google นายกประเทศไทยชื่ออะไร อ้าวเงียบ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องการเมืองก็จะไม่ยุ่งนะครับ แต่จริงๆคุยได้นะครับ อ่า หลังจากนั้นตอนนี้ผมได้เชื่อมนะครับ ได้เชื่อม กับทีวีนะครับ ปลั๊กจะทดลองเป็นปลั๊กนะครับ แล้วก็ Air Condition ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ อ่า เช่นการเปิดไฟนะครับ เราสามารถตั้งชื่อเป็นไฟหรือว่าเป็นปลั๊กก็ได้นะครับ อย่างทดสอบนะครับ เราสามารถเรียก Hey Google หรือ OK Google ก็ได้นะครับ อ่า OK Google เปิดไฟปลั๊กสอง
ขอโทษค่ะ ไม่ทราบว่าจะช่วยเรื่องนั้นได้ยังไงแต่ยังเรียนรู้อยู่นะคะ
อ่า เดี๋ยวค่อยตัดออกนะ โอเค Google เปิดไฟปลั๊กสอง
ขอโทษค่ะไม่ทราบว่าจะช่วยเรื่องนั้นได้ยังไง
ทำไมไม่ใช่วะ มันไม่ใช่ไฟหรือไม่อ่ะ โอเค Google เปิดปลั๊กสอง
โอเคกำลังเปิดปลั๊กสอง
อ่า เห็นไหมครับ นี่คือก็สั่งให้ทำงานเปิดปลั๊กสองโอเค Google เปิดทีวี นะครับตอนนี้เราก็เชื่อม
ได้เลยกำลังเปิดทีวี
นะครับมันก็จะเปิดทีวีนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับ แต่ลึกๆแล้วเราสามารถที่จะไปเข้า สั่งงานอย่างอื่นได้อีก อันนี้เป็นเริ่มต้นนะครับ อย่างเช่น เราสามารถจะสั่งเปิดปิดแอร์ก็ได้นะครับ เพราะเราแอร์เราก็เชื่อมกับตัวเขาเรียกว่า ไอ อาร์ Infrared Switch ตัวนี้จะเป็นตัว control ทั้งบ้านได้ ถ้าหากว่าตัวไหนที่ใช้ Infrared ก็จะ control ได้หมด อย่างเช่น โอเค Google ทำไมไม่ถึง Hey Google เปลี่ยนอุณหภูมิเป็น ยี่สิบสี่ องศา
ได้เลยกำลังตั้ง
โอเคจะลองสั่งปิดนะครับ Hey Google ปิดทีวี
ได้เลยกำลังปิดทีวี
จะปิดทีวี Hey Google ปิดปลั๊กสอง
โอเคกำลังปิดปลั๊กสอง
เห็นไหมครับ ก็หลังจากที่ลองใช้งานแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์มากเลยนะครับ สามารถที่จะปรับใช้กับความเป็น ไอ โอ ที หรือ Office Automation ในอนาคต หรือบ้าน Home Automation ในอนาคตได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจวิธีการเซตค่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ ขอบคุณ